สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ ทางช่องร่มโพชาแนลนะครับ วันนี้ก็จะพามาติดตามนะครับ แปลงข้าวนะครับ วันนั้นเนาะรถ ขนปุ๋ยอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นแปลงแรกเลยที่ผมใส่ปุ๋ยนะครับ ข้าวแปลงนี้ผมก็ทำการหว่านแห้งนะ หว่านแบบแห้งนะครับ หว่านเมื่อเดือนมิถุนายนนะครับ ตอนนี้มันก็เลยอายุแล้วนะครับ แต่มันไม่ได้โดนฝนนะครับ มันก็เลยข้าวมันเหมือนว่ามันไม่ได้เจริญเติบโตนะ แล้วก็เหมือนถูกสต็อปไว้นะครับ แล้วฝน ลงเมื่อ นะครับ ต้นเดือนเนาะ ต้นเดือนที่แล้วกลางเดือนที่แล้วเราก็ได้มีโอกาสได้ใส่ปุ๋ยนะครับ อันนี้ผมหว่านปุ๋ยสูตรนะครับ เป็นยูเรียนะ ผสมกับ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ นะครับ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ไปย้อนดูคลิปได้นะ อ่า วันนี้ก็จะเดิน ลงมาสำรวจนะครับ เพราะเดี๋ยวผมก็ จะได้เวลาพรมปุ๋ยแล้วนะครับ พรมปุ๋ยนี่คือ อ่า เป็นการ หว่านปุ๋ยแบบ เลือกหว่านนะครับ ว่าตรงไหนนะครับ ข้าวมันไม่โตนะครับ ข้าวมันโตไม่เสมอกันนะครับ ผมก็ จะใส่นะครับ ผมก็จะใส่ ส่วนตรงไหนที่ข้าวมันโตแล้วนะ เราก็อาจจะไม่ใส่หรือใส่ให้มันน้อยลงนะครับ นี่ครับ ข้าวนะครับ สูง สูงนะครับ เริ่มสูงแล้วนะ พอได้ปุ๋ยไปก็เริ่มมีอาการกระเตื้องนะครับ เริ่มลบเหลี่ยมแล้ว นะครับ ข้าวเริ่มลบเหลี่ยมแล้วนะครับ บางต้นก็ท้องแล้วนะครับ ท้องกลมแล้วนะ บางต้นก็ออกแล้วนะครับ เพราะข้าวมันเลยอายุแล้ว แต่เราก็ปุ๋ยเราใส่ได้เรื่อยๆนะครับ ใส่ได้จน ข้าวเนี่ย อ่า ออกรวงเป็นเกสรเลยนะ ที่เราใส่ได้นะครับ มันก็จะบำรุงแขนงนะ ที่ว่ายังไม่ออกหรือว่ากำลังท้องนะครับ ไปช่วยเรื่องการสร้างน้ำนมนะครับ ทำให้ลำต้นใหญ่แข็งแรงนะครับ ผมไม่มีการหยุดใส่นะครับ จนกว่าจะ อ่า จนกว่าจะเริ่มเหลืองเริ่มงวยนะครับ เพราะ ปุ๋ยที่เราใส่เนาะ เราก็ไม่ได้ว่าใส่เยอะอย่างคนอื่นเขานะครับ ผมจะใส่ทยอยใส่ก็คืออาจจะนะครับ แต่ก็เฉลี่ยเนี่ยคือ ก็ไร่ละประมาณไม่ไม่ถึงลูกนะ ผมใส่อะครับ ไร่ละไม่ถึงลูกนะ ผมใส่เรื่อยๆนะครับ ใส่เรื่อยๆก็ นี่ครับ กำลังสวยเลยครับ เดี๋ยว เดี๋ยวต้อง ผมอีกสักหน่อยนะครับ ก็จะดีมากเลย ก็สำหรับสูตรที่ผมพรมนะ รุ่นเนี่ย ครั้ง ครั้งต่อไปเนี่ย ผมก็จะเป็นสูตร สิบห้า สามตัวนะครับ จะต้องผสมกับยูเรียเหมือนเดิมนะครับ ยังทิ้งยูเรียไม่ได้ เพราะ เราใส่บางนะครับ เราก็จะมียู ยูเรียเป็นตัวกระตุ้นนะครับ ให้ข้าว อ่า สามารถดูด สารอาหารได้ดีนะครับ อ่า แล้ว อีกข้อหนึ่งนะครับ ข้าวสายพันธุ์ที่ผมทำนะ มันเป็นข้าวสายพันธุ์ อ่า จี ซี ร้อยนะครับ มันก็จะชอบงามและมันทนเชื้อรานะครับ มันทนเชื้อราข้าวพันธุ์นี้นะครับ พวกราหลุมราน้ำหมากอะไรเนี่ยครับ ทนทนมากครับ เป็นข้าวที่สายพันธุ์ที่ทนเลย แล้วทนแล้งด้วยนะครับ แต่ถ้ามันเป็นข้าวแปดเก้านะ ที่ผมทำได้กว่าไร่กว่านาอย่างเที่ยวที่แล้วนะครับ อ่าผมจะไม่แตะยูเรียเลยนะ เพราะมันเป็นตระกูลหกหนึ่งเนาะ มันจะชื่อดังเรื่องคอรวงเน่านะครับ เรื่องคอรวงเน่าแล้ว อ่าเราก็ต้องเลี่ยงยูเรียนะ เพราะเรารู้ว่าถ้าข้าวสายพันธุ์ไหนที่มัน มันไว มันไม่ทนเชื้อรา เอาง่ายๆนะครับ มันไม่ทนเชื้อราเราก็ต้องเลี่ยงยูเรียนะครับ เพราะยูเรียมันเป็น อ่าตัวทำให้ข้าวอ่อนแอเนาะ แบบมันงามนะครับ มันงามแล้วมันก็เสี่ยงต่อเชื้อรามาก นะครับ ก็ผมก็จะเลี่ยงจากอ่ายูเรียเป็นสามสิบศูนย์ศูนย์เนาะ มันก็จะงามน้อยลงมาหน่อยนะครับ แล้วก็ใช้ได้ผลดีด้วยนะครับ แต่มารุ่นนี้ก็ต้องกลับมาใช้ยูเรียด้วยนะครับ รุ่นนี้เป็น สายพันธุ์ซีซีร้อยเนาะ ก็เดี๋ยวผมก็จะถ่ายลงให้ ติดตามเรื่อยๆนะครับ ดูจากสายตาแล้วนะข้าวเขาก็ยังแบบโตไม่ค่อยเต็มที่ใหญ่นะ เขาก็เริ่มท้องแล้วนะครับ เริ่มท้องแล้ว เดี๋ยว เรามาลุ้น ตอนเก็บเกี่ยวกันนะครับ แล้วก็มาสรุปเนาะว่าข้าวมันเกินอายุอย่างเงี้ย อ่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ก็คือแบบโหต้องลุ้นหลายเที่ยวเลยนะครับ เพราะ อ่ามีได้ข่าวมาเนาะว่าถ้าข้าวเกินอายุอ่ะ เขาก็แบบจะเสี่ยงเรื่องอ่ารวงดำเนาะเม็ดดำเม็ดลีบอะไรอย่างเงี้ยครับ เราเดี๋ยวดู แปลงของเราดูนะครับว่า อ่ามันจะเป็นยังไงเนาะแล้วราคาข้าวช่วงนี้ก็ ดีมากเลยนะครับ ยังไงก็ขอให้เอาใจช่วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ อ่าเดี๋ยวคลิปหน้าเนาะผมจะอัปเดตนะครับ แปลงที่ว่า ตัดใบนะครับ ตัดตอไว้นะ ใส่ปุ๋ยไว้ ก็สองสามวันแล้ว ยังไม่รู้เป็นยังไงเลยนะครับ อ่าวันนี้ก็มาเดินสำรวจแปลงนี้นะ เดี๋ยวผม จะเดินนะครับ ดูเป็นจุดๆนะครับ แล้วก็จะเอาธงปักไว้นะว่านาไหน อ่าปุ๋ยมันไม่ถึงเนาะมันอาจจะถึงนั่นแหละครับ แต่ข้าวมันหนามันแย่ง กินปุ๋ยนะครับ แต่ปุ๋ยมันไม่พอเนาะเราก็ต้องเอามาเสริมให้เขา เพื่อให้เขาเจริญเติบโตได้ทันกันนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม แนวทางการทำข้าวก็ไม่ยากอย่างที่เราคิดนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ